อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของพลบค่ำธรรมข่าวนะคะ ช่วงนี้ชื่อว่าช่วงธรรมนำโลกทีวีค่ะ วันนี้นะคะ รายการธรรมนำโลกทีวี มีคุณณัฐวุฒิวัชรพินผู้ดำเนินรายการนำการแสดงธรรมเรื่องกฎแห่งธรรม กฎแห่งกรรม และการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อยกระดับของสาธุชนของพระเดชพระคุณพระครูวิสารวุฒิกิจ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ และสาระที่น่าสนใจนะคะ ขอเชิญพบกับรายการนี้ได้นะตอนนี้เลยค่ะ ส่วนดิฉันขวัญใจรัตนเกื้อกูลวงศ์และทีมงานข่าว ดับเบิลยู บี ที วี ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการธรรมนำโลกทีวี เมืองไทยเมืองพระธรรมะครองใจ ดำเนินรายการโดยณัฐวุฒิวัชรพิน ทางสถานีโลกพระพุทธศาสนา ดับเบิลยู บี ที วี ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง ติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้รายการธรรมนำโลกทีวี ขอนำการแสดงธรรมเรื่องกฎแห่งกรรมและการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อยกระดับจิตของสาธุชน โดยพระเดชพระคุณพระครูพิสารวุฒิกิจ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ และสาระน่ารู้กับรายการธรรมนำโลกทีวีได้แล้วครับ
คนเรานี่กรรมนี่เป็นเรื่องสำคัญ พอคนที่เกิดมานั้น มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเครื่องอาศัย มีกรรมเป็นเครื่องดลบันดาล นะ มีกรรมดีกรรมชั่ว ถ้าเราทำกรรมดีไว้หรือทำกรรมดีไว้เนี่ย กรรมดีก็สนองจนไปจะถึงที่สุด แต่ถ้า ไม่ได้ทำคุณงามความดีไว้ กรรมไม่ดีก็มาตัดรอน อย่างเจ้าคุณวัดสะเกต ไม่ทันที่จะได้เป็นสังฆราช แต่ก็ต้องมาตายเสียก่อน นี่เขาเรียกว่ากรรมมาตัดรอน ฉะนั้นคนเราเกิดมาเนี่ย จะต้องพยายามสร้างกรรมไว้ คือที่สร้างไว้ก็สร้างกรรมดี เมื่อเราสร้างกรรมดีไว้เนี่ย กรรมดีก็จะเป็นที่พึ่งของเรา กว่าจะตายต่ออะไรได้ไม่ใช่ง่ายๆนะ แต่คนเราไม่มีกรรมดี มาสนับสนุนเนี่ย ก็อาจจะตายซะก่อน นี่ นี่ให้เราสังเกตดูว่า คนที่เกิดมานั้น มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว เป็นสำคัญ ถ้ามีกรรมดีสนับสนุน ก็มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองไปตลอดได้นาน ถ้าหากว่าไม่ได้ทำกรรมดีไว้เนี่ย อายุไม่ยืนยาวนานก็ต้องมาตายเสียก่อน มันช่วยไม่ได้ ไม่มีไทยเขาทำ แต่เขาบอกว่า คนที่มีกรรมมาตัดรอนเนี่ย เพราะทำกรรมไม่ดีไว้ กรรมไม่ดีก็มาตัดรอน ถ้าทำกรรมดีไว้กรรมดีก็มาช่วย ตัดรอนให้มีอายุยืนยาวนาน ฉะนั้นเราจะได้เห็นแล้วว่า เจ้าพระคุณสมเด็จ วัดนี้ นั้น ยังเคยได้ เข้าไปกราบท่าน แล้วก็ยังได้ไปทำวัดท่าน แต่วัดเนี้ย เรียกว่าเออเราก็ดี เราก็ต้องไปกราบท่าน ท่านยังให้หนังสือเรามา คณะว่าเป็นโชคดีแล้วก็ ท่านได้เคยมา คราวที่ สมัย อ่า ท่านเจริญ พระ นอน ท่านสมเจ้าพระคุณสมเด็จที่ท่านมา เป็นประธานไอ้นั่น เพราะนั้นว่าสำคัญ เหมือนกัน เพราะนั้น สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลก มีกรรมเป็นเครื่องดลบันดาล บันดาลให้ดีและก็ไม่ดี ที่มีกรรมดีก็คือสนับสนุน ให้ได้รับประโยชน์ต่างๆถ้าไม่มีกรรมมาช่วยไว้ก็ไม่ได้ มันต้องมีกรรมมาช่วย นั่นวันนี้ อยากจะให้โยมสร้างกรรมดีสักอย่างหนึ่ง คือการเจริญ เจริญกรรมฐาน เนี่ยกรรมฐานนี่เป็นเรื่องสำคัญ ที่วัดนี้ ที่ได้มีกรรมฐานขึ้น คือในสมัย ที่อาตมาเนี่ย ได้ไปรับ เรียนศึกษามาจาก ครูบาอาจารย์ ไปเรียนมาจาก ท่านเจ้าคุณ วัดปากน้ำ แล้วก็ที่วัด ต่างๆเนี่ย หลายวัด ไปเรียน แต่ก่อนนี้ที่วัดนี้ไม่มี เราไปติดต่อเรียนมา แล้วก็เจ้าคุณ เป็นพี่มูลธรรมเนี่ย ท่านก็มา ช่วย เปิดเป็นครูสอน นี่ เราไปเอามาณตอนนั้นมาก็มี ดังนั้นตอนก่อนนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มีใครที่จะเรียนกรรมฐาน นะ นั้นเรื่องกรรมฐานนี่พอเรียนกรรมฐานนี่ก็มีญาติโยมนี่ มาเรียนมาศึกษา มาปฏิบัติกันเป็นจำนวนมาก นะ สมัยหลวงปู่ท่านอยู่มาตั้งนานเนี่ย ก็ยังไม่มีใคร มาเรียนกรรมฐาน ครั้งที่เรามาเปิดขึ้นแล้วเนี่ย ต่อมาก็มี คนมาปฏิบัติกันเยอะ ในวันมาฆะ ในวันวิสาขะเนี่ย นี่เป็นการเป็นการปลูกฝัง ให้ญาติโยมได้มาปฏิบัติ เดี๋ยวจะให้โยมปฏิบัติ สักสามสิบนาที นะ การทำกรรมฐานเนี่ย ถ้าทำนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันไม่ค่อยได้ผล มันต้องทำให้ได้สักครึ่งชั่วโมงนะ มันถึงจะได้ผล อาตมาเคยไปปฏิบัติ ที่วัดคีรีวงศ์เนี่ย เขาปฏิบัติกัน อาจารย์เขาสอนง่ายปฏิบัติถึงสี่ชั่วโมง ถามว่าปฏิบัติได้เลยเขาบอกได้ เราบอกเอาอาจารย์ทำได้ผมก็ทำได้มั่ง ตั้งแต่สองทุ่ม ไปจนถึงสองยาม ทำกันได้ ก็ปฏิบัติไปนี่เขาสอนก็ดี เนี่ย เขาว่าปวดแข้งปวดขาเนี่ย มันปวดถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไม่ปวด นะ ทำได้ได้ถึงสี่ชั่วโมง เอ๊ะก็ทำได้เราก็ทำได้ นะ ทำได้ แล้วพอเลยสี่ชั่วโมงมาแล้วเนี่ย มันไม่เจ็บไม่ปวดละ เฉยๆนั่งได้ แต่นั้นถ้าถ้าปวดแล้วเลิกปวดแล้วเลิกมันก็ปวดอยู่ทั้งนั้นอ่ะ ต้องให้มันปวดจนถึงที่สุดแล้วมันจะไม่ปวด เพราะเรื่องกรรมฐานนี่ ต้องมีความอดทน หมั่นเพียร ทำจริงๆแล้วก็ได้ผลด้วย ถ้าปวดแล้วเลิกปวดแล้วเลิกก็เลิกเลยนะ อ่า ไม่ได้ฉะนั้นต้องทำให้มันหายปวด นี่เขาเขาสอนเรามาแล้วเราก็มาปฏิบัติแล้วก็จริงๆของเขาเนี่ย ปวดถึงที่สุดแล้วเนี่ย สี่ชั่วโมงตั้งแต่สองทุ่มถึงสองยามเนี่ย เรานึกว่าเขาทำได้ก็ทำได้เคยฟังหลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านปฏิบัติ แล้วท่านบอกว่า อ้าวเจ็บปวดตายมันตายไปไม่รู้แล้วรอดไม่ตาย มันก็ไม่ตายสักที เพราะวัดปากน้ำท่านปฏิบัติ เนี่ย เคย เอาตำราของท่าน มานั่น ปวดจนถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันจะไม่ปวด มันฉะนั้นถ้าเราทำแล้วเลิกก็เลิกนะ มันก็เลิกเลยแหละ ทำ ตอนต้องทำมา ฉะนั้น ถ้าคน เรียนกรรมฐานปฏิบัติกรรมฐานนะ ถ้าไม่อดทนก็ไม่เลิก นึกถึงพระพุทธเจ้า ก็เอาชนะ มาร มารคือการเจ็บปวดเนี่ยเอาจนหายปวด เพราะฉะนั้น นั้นเราก็ต้องพยายามหัดทำให้ได้ผล ฉะนั้นวันนี้ ขอให้เราได้ตั้งใจ สมาทานกัน ในปฏิบัติ โยมตั้งใจสมาทานนะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปาคณมกะลังกะโลมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังภะคะวา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ ขอมอบกาย ถวายชีวิตนี้ แด่พระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เพื่อปฏิบัติตามธรรม ให้บรรลุถึง ซึ่งสันติสุข คือพระนิพพาน ขอให้อารมณ์แห่งกรรมฐาน คณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงมาบังเกิดขึ้น แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในขณะที่ ภาวนานี้เถิด ต่อไปนี้ ตั้งใจเจริญกรรมฐาน นั่งขัดสมาธิขัดสมาธิ ตามอัธยาศัย
วัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการขอเชิญสักการะพระหทัยหรือหัวใจของพระพุทธเจ้าหนึ่งเดียวในโลกและนมัสการพระพุทธรูปปางสายญาติองค์ใหญ่ที่สุด และร่วมสร้างพระมหาเจดีย์พิสารวุฒิกิจมงคลมหาชนบุชิตซึ่งดำริสร้างโดยท่านพระครูพิสารวุฒิกิจเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการติดต่อร่วมบุญบริจาคโดยโอนเงินผ่านธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสาขาบิ๊กซีบางพลี เลขที่บัญชี เจ็ดศูนย์ศูนย์ สามหนึ่งห้า สามเก้าห้าหก ชื่อบัญชีพระครูพิสารวุฒิกิจวัดบางพลีใหญ่กลางติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับ
มา สัตว์โลก ชุ่มโชกด้วยกิเลสตัณหา พระธรรมคัมภีร์ไม่มีราคา วิ่งไล่ไขว่คว้า อำนาจบนหยาดเลือดคน ลำนำเพลงรบบรรเลงขับขาน ก้องประสานผ่านทั่วดวงใจไปทั่วแห่งหน ดังเสียงพูดเปรตทุเรศทุรน แล้วชีวิตคนย่อยยับไปกับสงคราม เราใฝ่หา สันติภาพ โปรดทราบโลกกำลังเข็ดขาม รบราคาฟันนั้นไม่ดีงาม โลกใช่สนามให้คนมาเข็นฆ่าคน
ค้นคำตอบหนทางสร้างสันติภาพโลก ขอเชิญชมผลงานแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างสันติภาพ ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาติโกศลกิติวงศ์นักต่อสู้เพื่อสันติภาพ ผู้ไม่เพียงคิดแต่ลงมือทำแล้ว เดินทางไปทั่วโลกพบผู้นำทั้งทางโลกและทางธรรม
ภายในเงา ชายคา
เพื่อร่วมกันหาหนทางยุติความขัดแย้ง ที่นำไปสู่การทำสงครามของมนุษย์
ให้สัตว์
พบคำตอบพลังแห่งพลภาพทางศาสนาเป็นความหวังใหม่ให้โลกเกิดสันติภาพได้จริงหรือ นักสันติภาพผู้ใฝ่สันติภาพไม่ควรพลาดไปชมผลงานยิ่งใหญ่ได้ที่ห้องบูรพาจารย์ ห้องแห่งองค์ความรู้เพื่อสันติภาพระดับโลกณอุทยานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนอิมตำบลผู้สวรรค์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ด้วยกิเลสตัณ
สอบถามได้ที่ คุณชัยวัฒน์สิริบรรลือชัยวิทยากรประจำห้องบูรพาจารย์โทรศัพท์ศูนย์
ไม่มี
แปด หก แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สี่ ไม่มีพาราดอนภาพทางศาสนาโลกจะเกิดสันติภาพได้อย่างไร
คุณงามความดีที่ท่านอริยวังโส ได้กระทำมาตั้งแต่ต้น สมัยเป็นฆราวาสก็ดี สมัยได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาก็ดี นับว่าเป็นเกียรติคุณเป็นศักดิ์ศรี ควรแก่การระลึกนึกถึง เพราะว่างานสันติภาพของโลกนั้น เป็นงานที่ทุกคนจะพูดถึงและเอ่ยถึง แต่ว่าโดยมากสักแต่ว่าพูด แต่ผู้ที่กระทำจริงๆอย่างท่านอริยวังโสนั้น หาได้ยาก ท่านเป็นผู้นักเสียสละนักต่อสู้ เพื่อสันติภาพสันติสุขของชาวโลก อันนำมาสู่ ความสันติสุขของประชาชนในคนไทยและมวล ชาวมนุษย์ทั้งหลายทั่วโลก โดยชักชวนศาสนาของแต่ศาสนา มาร่วมกันกระทำพิธี เพื่อปฏิญาณตน ทำความดีเพื่อค้ำจุนโลก ให้โลกนี้ไปจากการรบราฆ่าฟันกัน ให้อยู่ด้วยการสมัครสมานสามัคคีเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ เป็นที่ทำได้ยาก และทำได้ยากจริงๆบางคนเห็นการทำอย่างนี้ก็เกิดความอิจฉาริษยาหาว่าทำนอกลู่นอกทางหรือเกิน ยุทธภาษานักกีฬาเรียกออกไซด์เกินไป แต่ความเป็นจริงการทำอย่างนี้ เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง น่าเชิดชูน่าบูชา น้ำใจของนักเสียสละอย่างท่านอริยวังโสภิกษุ นี่เรียกว่าทำได้ยากหาได้ยาก เป็นนักต่อสู้ เพื่อสันติสุขสันติภาพจริงๆผู้มีน้ำใจอย่างนี้ ควรแก่การสักการะบูชา เป็นบุคคลที่ควรบูชา ควรคิดถึงควรเคารพ นักเสียสละนัก ความความสันติสุขให้แก่โลกอย่างนี้ เป็นบุคคลที่หาได้ยาก
ลำนำเพลงรบบรรเลงขับขาน ก้องประสานผ่านทั่วดวงใจไปทั่วแห่งหน ดังเสียงพูดเปรตทุเรศทุรน แล้วชีวิตคน ย่อยยับไปกับสงคราม เรา ไปหา สันติภาพโปรดทราบโลกกำลังเข็ดขาม รบราคาฟันนั้นไม่ดีงาม โลกใช่สนามให้คนมาเข็นฆ่า คน
ช่วงมีข่าวดีทั่วไทยมาบอก กับรายการธรรมนำโลกทีวี โดยนายณัฐวุฒิวัชรพินวัดหทัยนเรศตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมขอเชิญ นำบุตรหลานบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือจะร่วมเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์การบรรพชาสามเณรติดต่อสอบถาม ร่วมบุญได้ที่พระครูถาวรธรรมาภิมล เจ้าวาดวัดหทัยนเรศ โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม ห้า แปด สี่ แปด หกครับ
ดิฉันแม่ชีภาวนารัตนชัยยาน ประธานมูลนิธิรัตนบารมี ผู้ดูแลสำนักปฏิบัติธรรมภาวนาบารมี ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญ ร่วมหล่อเททองหลวงปู่ทวด ทองเหลืององค์ใหญ่ ในวาระที่เจ็ดณสำนักปฏิบัติธรรม ภาวนาบารมี ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ สาม พฤษภาคม ห้าแปด เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที หรือจะโอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาท่าม่วง หมายเลขบัญชี เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า เจ็ด หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า เจ็ด หก แม่ชีภาวนารัตนชัยยาน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ห้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ห้า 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 ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ
ทุกวันที่ สิบเก้า ของเดือนเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาขอเชิญถวายสังฆทานขอสิกรรมกับพระกรรมฐานห้ารูป เครื่องสังฆทานที่ถวายไปแล้วไม่นำหมุนเวียนมาถวายอีกแต่คณะสงฆ์ให้นำไปถวายวัดสำนักปฏิบัติธรรมในถิ่นทุรกันดารและขอเชิญปฏิบัติบูชาอธิษฐานบูชาเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาได้ที่ชมรมสวดพระคาถาชินบัญชรอาคารอริยสัจสี่ซอยเพชรเกษม หกสิบห้า เขตบางแคกรุงเทพสอบถามโทร ศูนย์ สอง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด เก้า วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารขอเชิญบูชาพระกิ่งเงินมาเสาห้าพระธาตุพนมแบบช่อเงินช่อทองหรือแบบองค์เดียวเจ้าสัวธาตุพนมเงินมาแบบช่อเงินช่อทองหรือแบบองค์เดียวรุ่นรวยคูณพูนเพิ่มผ่านพิธีพุทธาภิเษกภายในพระอุโบสถวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยหลวงพ่อรวยหลวงพ่อคูณหลวงพ่อพูนและหลวงพ่อเพิ่มร่วมอธิษฐานจิตโดยเจ้าคุณพระเทพวรมุนีเป็นประธานจัดสร้างวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินสร้างอาคารสมาธิบำบัดเฉลิมพระเกียรติณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมสร้างหอสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีขอเชิญบูชาได้ที่วัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมสอบถามโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม หก สาม สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง เฟซบุ๊ก พระกริ่งเจ้าสัวธาตุพนมร่วมสืบสานปณิธาน พระวิสุทธิยานเถรหรือหลวงปู่สมชายทิตวริโยในการร่วมสร้างมหาเจดีย์บุรพาทิตวริยาประชาสามัคคีณวัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี บริจาคร่วมสร้างเจดีย์ที่วัดเขาสุกิมสอบถามโทร ศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์แปดแปด สี่เก้าสี่เก้า ศูนย์สามเก้า สี่เก้าห้า สองสี่สาม และ ศูนย์แปดหก เก้าศูนย์หก เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ ทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกา ขอเชิญร่วมสวดมนต์ ณ วัดท่ากระบือ ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร บริเวณก่อสร้างรูปเหมือนหลวงปู่รุ่งองค์ใหญ่ นำโดยท่านพระครูสิริสาครธรรม เจ้าวาดวัดท่ากระบือ สอบถามโทร ศูนย์สามสี่ สี่เก้าเก้า ห้าหนึ่งสี่ หรือ ศูนย์แปดเก้า เก้าแปดสี่ แปดแปดศูนย์สาม
ท่านผู้ที่ทำความดีให้รีบเสีย อย่ามัวไปผัดวันประกันพรุ่ง โกยัญเยมรณังสุเว ในโนสังกรันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา อันพญามัจจุราชคือความตายนั้นตามติดเราอยู่ทุกวัน และไม่มีกำหนดหมายในเรื่องความตายว่าเราจะตายวันใด พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนั้น เพราะนั้นการสร้างความดีทำความดีเนี่ยให้รีบ
อย่างไรได้